ยังมีอีกหนึ่งสายนะครับ เป็นสายของ สุภาพสตรีวัยรุ่นซะด้วยนะฮะ ชื่อคุณแอนไปฟังเธอกันเลยครับ
เคยมีเซ็กครั้งแรกอะค่ะ เมื่อประมาณ3 เดือนที่แล้วอะค่ะอยากจะถามว่าในการมีเซ็กในครั้งนั้นนะคะจะทำให้ช่องคลอดไม่หลวมหรือเปล่าคะอยากจะถามคุณหมออะค่ะ
อยากถามคุณหมอเหมือนกันว่าไอ้หลวมไม่หลวมนี่จริงๆ ขนาดมันต่างกันไหมคะสำหรับผู้หญิงเนี่ยค่ะ
คือข นาดของช่องคลอดนี่ก็จะมีความแตกต่างกันได้ในผู้หญิงแต่ละคน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของทางกรรมพันธุ์เรื่องของเชื้อชาติถ้าเผื่อว่าเป็น
ครับ
อืม
อย่างพวกชาวยุโรปก็จะมีขนาดช่องคลอดที่ใหญ่กว่าคนไทย
ครับ ครับ
คนเอเชียตัวเล็กๆก็จะเล็กอันนี้ก็เป็นไปตามสรีระนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะให้บอกว่าขนาดแบบไหนเรียกว่าใหญ่ไปเล็กไปอันนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
หลวม อา
อืม
เรื่องของคู่มากกว่านะครับ
อืม
ทีนี้จากปัญหาที่ของคุณแอนบอกมาบอกว่ากลัวจะหลวมเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ต้องกลัวเพราะว่ากว่าที่ช่องคลอดเนี่ยจะมีขนาดขยายใหญ่อย่าใช้คำว่าหลวมเราใช้คำว่า
คุณแอน ครับ อืม
ขยายใหญ่ไปกว่าปกติเนี่ย
ค่ะ
คงจะต้องมีการผ่านการใช้งานมามากนะครับ
อืม
เรื่องของเพศสัมพันธ์คงไม่สามารถจะทำให้หลวมได้มากมาย
อืม อ๋อฮะ
นะครับสิ่งที่จะทำให้เกิดขนาดใหญ่ขึ้นได้ที่สำคัญก็คือการคลอดบุตรเพราะว่าการคลอดบุตรคิดดูสิครับเด็กตัวใหญ่ประมาณ3กิโลเนี่ยผ่านมาในช่องคลอดขนาดนี้ก็จะมีการยืดขยายของ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
พวกเนื้อเยื่อต่างๆก็ทำให้เกิดการขยายได้
ครับ
อือฮึ
ทีนี้ถ้าเผื่อว่ามีคลอดลูกหลายๆครั้งก็อาจจะมีปัญหาบ้าง
ค่ะ
อืม
ซึ่งทางการแพทย์เราก็จะแนะนำว่าถ้าเผื่อว่าคลอดเองทางช่องคลอดเนี่ยนะครับหลังคลอดเมื่อแผลหายดีแล้วเนี่ยก็แนะนำให้มีการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานก็คือการขมิบช่องคลอด
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ทางสูตินรีแพทย์หรือคุณพยาบาลเนี่ยก็จะมีวิธีการในการสอนคนไข้อยู่แล้วนะฮะทีนี้ถ้าเผื่อว่าสตรีท่านใดเนี่ยมีปัญหาตรงนี้นะครับการเอ็กซ์ไซส์ช่องคลอดหรือการขมิบเนี่ยก็จะช่วยได้
อ๋อ อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงที่หมดประจำเดือนที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของการหย่อนยานของพวกเนื้อเยื่อแล้วก็ทำให้เกิดการ
ค่ะ
ขยายหรือว่าการยืดของช่องคลอดได้ก็ควรจะขมิบ
ครับ ครับ
บ่อยๆครับ
ทำยากไหมครับ การบริหารหอย เอ้ย บริหารช่วงนี้ครับ
คือ มันไม่สามารถจะมาเขาเรียกว่าอะไรดีสาธิตตรงนี้ได้เพราะมันโป๊เกินไปนะครับแต่ว่าโดยหลักการก็คือให้ขมิบก้นหรือว่า
โอ้
บางคนก็แนะนำว่าลองทดลองดูซิว่าให้ไปกำลังนั่งถ่ายปัสสาวะแล้วก็ลองขมิบกล้ามเนื้อเพื่อจะให้ปัสสาวะที่กำลังไหลเนี่ยหยุดทันทีอันนี้เนี่ย
อืม
อ๋อ
เป็นการเกร็งกล้ามเนื้อลักษณะเดียวกับการขมิบช่องคลอด
ค่ะ
ครับ
ครับ
บ่อยสักขนาดไหนคะ
อ๋อ เออ
ทำแรกๆอาจจะทำน้อยๆหน่อยเช่นวันหนึ่งสัก 20-30 ครั้งแต่ว่าถ้าเผื่อว่า ฝึกจนคล่องแล้วเนี่ยวันหนึ่งบางคนแนะนำให้ทำเป็นหลายๆสิบหรือเป็นร้อยครั้งได้ก็จะดีก็จะยิ่งทำให้มันมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากขึ้น
อืม
ครับ
แข็งแรงขนาดไหนครับ แข็งแรงขนาดเปิด จุกขวดน้ำอัดลมได้อย่างนั้นหรือเปล่าครับผมเคย
อันนั้นคงไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าอันนี้เป็นเนื้อเยื่อนะครับก็
อ๋อครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
คงแค่ว่ามีความยืดหยุ่นแล้วก็ ถ้าเผื่อว่ามีอะไรผ่านเข้าไปเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่ามันโล่งเกินไปก็คง
อืม
อ๋อ
แค่นั้นแต่ว่าจะให้ทำอย่างอื่นได้อันนั้นเป็นความสามารถเฉพาะตัวครับ
<laughs> ไม่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาว่ามันมีขนาดที่ว่าทำให้เกิดเขาเรียกกันนะ ของผู้ชายเนี่ยถึงขนาดหักหรืออักเสบอะไรอันนี้มันเวอร์ไปใช่ไหมเป็นไปไม่ได้นะโอเค
ครับ อันนั้นคงเป็นไปไม่ได้ผมว่าเป็นไปไม่ได้ครับ
เอาละครับแต่ก็ฝึกไว้นี่ดีเพื่อให้ความกระชับของ
ครับ ครับ ใช่
ช่องคลอด
ในด้านสุขภาพก็ดีด้วยพออายุ
ค่ะ
อ๋อละ
มากก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของช่องคลอดหย่อนหรือว่ามดลูกหย่อน
อ๋อ
ครับ
แล้วจะแก้ปัญหาคนสูงอายุปัสสาวะเล็ดได้ไหมครับไอ้การบริหาร
อันนี้ก็ช่วยด้วยครับช่วย
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องของอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ก็จะดีขึ้นได้ครับ
นะครับเอาละครับ
ตอนนี้น้องแอนนี่ยังไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะคะ
ยัง
ครับ
ค่ะ
<laughs> คือเขากังวลที่ว่าถ้าผ่านการมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆขึ้นเนี่ยจะทำให้
ครับ
ช่องคลอดขยายอันนี้ไม่จริงนะฮะ
ครับไม่จริงฮะ
ไม่จริงโอเคนะครับ